เอาละครับก็สวัสดีนะครับมิตรรักแฟนเกม Mobile Legends ที่น่ารักทุกท่านเลยนะฮะอยู่กับพี่เอี่ยว Deathphobia11 นะครับในวันนี้นะเราอยู่กันในคลิปแนะนำไอเทมนะครับสำหรับมือใหม่และมือโปรฉบับเข้าใจง่ายนะฮะในหมวดของโจมตีนะครับหรือโจมตีกายภาพนั่นแหละนะครับ ไปดูที่ไอเทมชิ้นแรกเลยนะฮะไอเทมชิ้นแรกก็คือดาบล่าปีศาจครับคุณสมบัติของมันเนี่ยก็คือ ความสามารถในการกลืนกินนะครับการโจมตี basic นะครับจะสร้างความเสียหาย 9% ของ HP ปัจจุบันของศัตรูนะครับเพราะฉะนั้นไอเทมชิ้นนี้เนี่ย ถ้าจะใช้กับสายโจมตีนะฮะก็จะเอาไว้ เจอกับศัตรูที่เป็นสายเลือดนะครับก็คือฮีโร่ตัวใดที่เลือดเยอะนะครับไอเทมชิ้นนี้จะมีประโยชน์มากๆนั่นเองนะครับแล้วก็เหมาะกับสายที่ต้องการจะ เพิ่มความเร็วในการโจมตีด้วยนะครับไอเทมชิ้นต่อไปนะครับ เคียวกัดกร่อนนะครับเคียวกัดกร่อนเนี่ยก็เป็นอีกไอเทมหนึ่งที่เหมาะสำหรับสายโจมตีนะครับสายนักยิงนะครับที่ต้องการความเร็วในการโจมตีที่สูงนะครับรวมไปถึง การเคลื่อนที่ที่เร็วนะครับเพราะคุณสมบัติ สำคัญก็คือเอฟเฟกต์กัดกร่อนนะครับการโจมตีปกติมีโอกาส 50% ที่จะ slow ศัตรู 30% นะครับ นะฮะแม้ว่าการโจมตีระยะไกลจะ slow ศัตรูเพียง 15% นะครับแต่ก็มีประโยชน์อย่างมากนะครับโดยเฉพาะตัวอย่าง ประเภท ฮีโร่ที่การเคลื่อนที่ค่อนข้างช้าอยู่แล้วอย่างพวกไลลานะครับอะไรประมาณนี้รวมไปถึงหวานๆเลยก็เป็น key item ชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ที่สำคัญนะครับก็คืออันที่2ครับกระตุ้นนะครับเมื่อมีการโจมตีปกติแต่ละครั้งเนี่ยถ้าสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูได้จะเพิ่มความเร็วในการโจมตี 8% สูงสุดได้ถึง5ครั้งนะครับก็หมายความว่า 8% stack ได้5ครั้งก็ 40% นะครับเท่ากับว่าคุณโจมตีไป5ครั้งเนี่ยคุณจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีได้ถึง 40% นะครับรวมกับเดิม อีก 25% เป็น 65% นะครับก็ถือว่าเป็นไอเทมเพิ่มความเร็วในการโจมตีสูงที่สุดในเกมณเวลานี้นะครับรวม stack ด้วยนะ ชิ้นต่อไปครับผมกระบองศักดิ์สิทธิ์ครับกระบองศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นไอเทมสำหรับสายโจมตีที่เน้น stack เป็นหลักนะครับตัวอะไรบ้างที่ stack เป็นหลักก็พวก คารีนะครับหรือบาดังอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงตัวใหม่อย่างโบรดี้ด้วยนะครับณปัจจุบันนี้โบรดี้คือตัวอะไรล่าสุด นะครับ โดยความสามารถก็คือเพิ่ม speed ความโจมตี speed ความเร็วในการโจมตี 30% นะครับแล้วก็คุณสมบัตินะครับอันนี้ต้องดูละเอียดหน่อยนะฮะหลายคนสับสนนะครับ ก้าวฉับพลันครับไม่สามารถเพิ่มโอกาส critical นะครับ ทุก 1% ของโอกาส critical จะเพิ่มความเร็วในการโจมตี 1% แทนนั่นหมายความว่าทุกครั้งที่ตัวละครมี critical เพิ่มขึ้นมานะครับค่า critical จะถูกเปลี่ยนไปเป็น ความเร็วในการโจมตีแทนนะครับไอเทมชิ้นนี้ อาจจะเหมาะกับไอเทมที่ เพิ่ม critical ค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อมาเพิ่มความเร็วในการโจมตีแทน มันสามารถ combo กับ ทางด้านของเสียงสายลมได้เพราะว่าเสียงสายลมเนี่ยเพิ่มคี 10% ถูกไหมฮะถ้าเพิ่มคี 10% ปุ๊บมันจะผันแปรเป็นความเร็วในการโจมตี 10% แทน นะครับ ประมาณนั้นนะแล้วก็เอฟเฟกต์ที่สำคัญอันที่3อันที่2ขออภัยฮะก็คือสู้ยิบตานะครับ basic โจมตีจะทับซ้อนเอฟเฟกต์สู้ยิบตานะครับหลังสะสมได้2ชั้นนะครับเอฟเฟกต์ของ basic โจมตีครั้งต่อไปจะทำงาน3ครั้งนั่นหมายความว่าอย่างคารีฮะ คารีจะต้องใช้ passive ของเขาเนี่ย skill ติดตัวของเขาเนี่ยต้องตีทั้งหมด4ครั้งนะครับเพื่อให้แตกเป็น passive เนาะ แต่เราสามารถใช้การตีแค่3ครั้งก็แตกได้ก็คือ1 2 3ก็แตกเลย1 2 3ก็แตกเลยคือไม่ต้องตีถึง4ครั้งนะครับ เช่นเดียวกับบาดังเหมือนกันนะบาดังต้องตี1 2 3แล้ว stun ถูกไหมฮะ ก็จะกลายเป็น1 2 stun 1 2 stun ก็คือ มันก็จะทำให้ระยะ เวลาในการตีเร็วขึ้นเช่นเดียวกับโบรดี้เหมือนกันฮะถ้าจะสะสม stack ให้ครบปกติโบรดี้ต้องใช้ skill และตีรวมกัน4ครั้งนะฮะ ถึงจะครบแต่ถ้ามีกระบอกเนี้ยใช้แค่3ครั้งก็ครบได้นะครับก็ถือว่าเป็นไอเทมชิ้นหนึ่งที่อยู่ที่การเลือกใช้นะครับแต่ข้อเสียของมันอย่าลืมนะฮะถ้าใครที่เล่นสาย critical นะครับไม่แนะนำให้ พกพาไอเทมชิ้นนี้ไปนะครับเพราะจะทำให้ ฮีโร่ตัวนั้นไม่มี critical ติดอยู่เลยนะครับ ไอเทมที่ต่อไปครับวายุพิภพครับวายุพิภพเนี่ยเป็นไอเทมที่พลังโจมตีน้อยมากแต่ประโยชน์เหลือหลายนะครับเพราะเป็นไอเทมสายป้องกัน ชิ้นหนึ่งของนักยิงนะครับนักยิงนะย้ำนะฮะว่าเป็นนักยิงนะครับทำไมถึงเป็นไอเทมสายป้องกัน ทั้งที่ไม่มีป้องกันนะครับมาดูก่อนนะฮะไอเทมชิ้นนี้เพิ่มความเร็วในการโจมตีถึง 25% นะครับดูดเลือดกายภาพอีก 15% เป็นไอเทม2ใน 3 ชิ้นนะครับที่มีความแรงในการดูดเลือดกายภาพสูงนะครับ ก็นอกจากกรงเล็บแห่งฮัสที่ดูดเลือดถึง 20% แล้วไอเทมชิ้นนี้ก็ดูดถึง 15% นะครับมากกว่า สงครามไร้สิ้นสุดแค่ที่ 10% แล้วก็สะเก็ดดาวมฤตยูที่ดูด 5% นะครับอันนี้ขอไม่นับ ขวานเกตชังที่ใช้ skill ดูดเลือดนะฮะอันนี้เป็นการดูดเลือดกายภาพนะครับผมอ่ะมาดูครับ ความสามารถของมันนะฮะ skill ใช้งานนะครับต้านทานความเสียหายทั้งหมด ที่เป็นกายภาพนะฮะ2วินาทีแล้วเวลาจะลดลงครึ่งหนึ่งหากไม่ได้ใช้โดยนักยิงนะครับ cooldown 80 วิ สำหรับไอเทมชิ้นนี้เนี่ยเป็นไอเทมที่นักยิงสามารถเอาไว้กันอะไรได้บ้างการ damage กายภาพล้วนๆที่เกิดขึ้นสมมติเราต้องเผชิญสถานการณ์1ต่อ1กับนักยิงที่โหดมากเช่นสมมุติว่าพี่เล่นเป็น VR นะครับฝ่ายตรงข้ามเล่นเป็นบูโน่ การที่บูโน่เตะด้วยลูกบอลติด critical อย่างเงี้ยน่ะ ถ้าคุณโดนสัก 2-3 ลูกคุณยิงกลับไปสวนไม่ทันคุณตายเลยถูกไหมฮะแต่ถ้าคุณกดไอเทมชิ้นนี้ปั๊บคุณยื้อเวลาได้2วินาทีที่คุณจะไม่โดน damage เลย2วินาทีเท่ากับบูโน่เตะมาเป็น10ลูกภายใน2วินาทีก็สูญเปล่า ในขณะเดียวกันคุณสวนได้ฟรีด้วยไอเทมชิ้นนี้ถ้ากดจังหวะดีๆยื้อชีวิตได้ นะครับ แล้วก็เป็นไอเทมสายป้องกัน ที่คุณสามารถออกแทนโล่ชุบได้เลยนะฮะต่อมาฮะ ปีศาจคำรามครับหรือว่าปืนเจาะเกราะของเรานั่นเองนะเอฟเฟกก็คือ ขอให้โฟกัสไปที่เจาะเกราะกายภาพ 40% นะครับแล้วก็เอฟเฟกเฉพาะอย่างเกราะบัสเตอร์นะครับเกราะบัสเตอร์เนี่ยการโจมตีปกติจะทะลุป้องกันของป้อมปืน 20% นะครับไอเทมชิ้นนี้เหมาะสำหรับฮีโร่ที่ต้องการเจาะเกราะแล้วก็ใช้ในสถานการณ์ที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย หนาๆหน่อยหนาๆในที่ไม่ใช่หนาเลือดนะฮะเป็นหนาป้องกันเช่นการเจอจอห์นสันนะครับหรือการเจอฮีโร่ที่เฮ้ย รู้อยู่แล้วเขาออก เกราะกายภาพมาดักเราแน่นอนเราออกไอเทมชิ้นนี้ได้เลยรับรองว่าแตกแน่นอนนะครับเพราะเจาะเกราะด้วยนะแล้วก็ตีป้อมแรงด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่โบรดี้นะครับฮีโร่ตัวใหม่หลายคนจับไปอยู่ในบิวจับไปอยู่ในเซตด้วยเพราะว่าการโจมตีธรรมดาของโบดี้นั้นตีป้อมแรงมากนะครับของเกือบเกือบเต็มนะตีป้อมทีละพันน่ะแต่ป้อมมีเลือดอยู่ 4,000 กว่า ตี 4-5 ทีป้อมแตกแล้วนี่ตีธรรมดานะฮะ ต่อไปครับไอเทม กรงเล็บแห่งฮัสนะครับ เอฟเฟกของมันก็คือบวก 20% ดูดเลือดกายภาพนะครับแล้วก็เอฟเฟกเฉพาะก็คือบ้าคลั่งนะครับ เมื่อชีวิตนะครับต่ำกว่า 40% จะได้รับดูดเลือดกายภาพเพิ่มขึ้นอีก 10% อันนี้เป็นหนึ่งในไอเทมที่ดูดเลือดแรงที่สุดในเกมแล้วนะก็คือ นี่ขนาดโดน nerf ไปนะครับก็คือดูดเลือด 20 นะครับถ้าเลือดต่ำกว่า 40 ดูดเลือดเพิ่มไปอีก 10% นะครับเป็นไอเทมที่เหมาะสำหรับ ฮีโร่นักยิงหลายตัวนะครับแล้วก็ฮีโร่สายดูดเลือดเกือบทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นรูบี้เอยนะครับไม่ว่าจะเป็นทามัสเอยอาลูกาดเอยนะครับหรือแม้กระทั่งทางด้านของเดียลอสนะครับก็ออกได้เช่นกันคือ เราเน้นตีธรรมดาเน้นตีเร็วนะฮะอากัสเองก็ออกได้นะครับเพราะว่า ยิ่งคุณเลือดน้อยคุณยิ่งดูดเลือดแรงนะครับ ประมาณนี้เลยนะต่อไปครับนักรบวิปลาสนะครับคือว่าเพิ่มโอกาสโจมตี critical 25% นะครับเป็นไอเทมเพิ่ม critical ที่สูงที่สุดในเกมนะครับ มากกว่าเสียงแห่งสายลมนะครับแล้วก็มากกว่าวิญญาณโลหิตสีโลหิตนะครับ โดยเอฟเฟกของมันนะฮะที่สำคัญเลยก็คือ เพิ่ม 40% นะครับความเสียหาย critical นะครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณตี critical 1,000 แล้วคุณก็จะเพิ่มไปอีก 40% ก็รวมๆ400 นะอันนี้คือคร่าวๆนะไม่ได้หมายความว่า มันจะเท่านี้จริงๆนะฮะแต่หมายความว่าประมาณนี้เลยซึ่งมันแรงมากนะครับเหมาะสำหรับฮีโร่สาย critical ทุกตัวนะครับโดยเฉพาะนักยิงนะ รับรองว่าคีแล้วแตกนะบูโน่อะไรนี่ต้องเอานะฮะ โดยเอฟเฟกต์เฉพาะนะครับทำลายนะครับการโจมตีที่ติด critical นะครับจะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพเพิ่มขึ้นอีก 5% นะครับเป็นเวลา 2 วินาทีนั่นหมายความว่าถ้าคุณโจมตีติดคีใช่ไหมฮะ โจมตีกายของคุณที่มีอยู่แล้วสมมติว่ามี 500 นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นอีก 5% ก็จะเป็น 525 หรือประมาณนั้นนะครับคร่าวๆนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกที่ดีนะฮะ ไม่ได้แย่เลย เป็นของที่ออกแล้วแรงแน่นอนนะเลสลี่นี่ออกโอ้โหดีกระจุยกระจาย ต่อไปครับ สงครามไร้สิ้นสุดนะครับ ไอเทมชิ้นนี้เป็นไอเทมสารพัดประโยชน์ของหลายๆสายนะ ไม่ว่าจะเป็นสายต่อสู้สายบู๊สายบุญนะฮะ รวมไปถึงสายดูดเลือดแล้วก็สายยิงด้วยนะฮะ โดยความสามารถก็คือฟื้นฟู mana 5% นะครับ บวกเลือด 250 เพิ่มความถึกขึ้นมานิดนึงนะฮะ ลด cooldown 10% นะครับ เพิ่ม speed เคลื่อนที่ 5% แล้วก็ดูดเลือดกายภาพ 10% นะฮะ ก็ยังสู้กรงเล็บแห่งฮัทไม่ได้นะครับ แต่เอฟเฟกต์ที่สำคัญก็คือ เที่ยงธรรมครับผม ใน 3 วินาทีหลังจากที่ใช้ skill นะฮะ การโจมตีพื้นฐานถัดไปของผู้ใช้นะครับ สร้างความเสียหายที่แท้จริงเพิ่มเติมเท่ากับ 60% ของโจมตีกายภาพนะครับ โดยมี cooldown 1.5 วินาที นั่นหมายความว่า อย่างเลสลี่นะฮะ ถ้าคุณกด skill 1นะฮะ ฉึกๆ แล้วก็ยิงปั้งเข้าไปเนี่ย การโจมตีครั้งต่อไปของคุณนะฮะ กดตีธรรมดาปั๊บ สมมุติว่าคุณมีโจมตีกายภาพ 500 นะฮะ คุณก็คิดดูแล้วร้อยละ60อ่ะ 500 แล้วก็ 60อ่ะ ก็ 6 5 30 ก็เหมือนกับโจมตีเพิ่มมาอีก 300 จะมี damage ขาวแรงขึ้นมาอีก 300 นะครับ ซึ่ง damage ขาวนั้นเจาะเกราะนะครับ เป็น damage ขาวที่สร้างแบบไม่สนเกราะเลยนะฮะ คิดดูแล้วกัน ตีธรรมดา ตีธรรมดาก็แรงแล้วนะ บวกไปอีก 300 อ่ะ ตัวบางๆนี่แทบยืนไม่ไหว แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับผม โชคชะตาครับ เมื่อเอฟเฟกต์ผู้พิพากษานะฮะ สวรรค์ถูกกระตุ้นนะครับ มันจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของฮีโร่อีก 10% นะฮะ นั่นหมายความว่า ถ้าเอฟเฟกต์แรกถูกทำงานใช่ไหมไอ้ที่ว่า ยิงต่อ คือชื่อเอฟเฟกต์มันอาจจะไม่ตรงนะ ผู้พิพากษาสวรรค์อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วมันก็คือเที่ยงธรรมนั่นแหละ ก็ทำให้ฮีโร่ที่ถือไอเทมชิ้นนี้วิ่งเร็วขึ้นไปอีก 10% จากเดิมที่วิ่งเร็วอยู่แล้ว 5% ก็เป็น 15% เป็นเวลาสั้นๆก็จริง แต่ว่าเอานะ วิ่งเร็วขึ้นนะฮะ มันเหมาะสำหรับไอเทมที่แบบนักยิงต้องพกเหมือนกันนะครับ ต่อมาครับผมเสียงแห่งสายลมครับ เป็นไอเทม1ไอเทมที่ไม่เพิ่มพลังโจมตีกายภาพนะครับ แต่จะเพิ่มความเร็วในการโจมตีถึง 40% นะครับ แล้วก็ speed เคลื่อนไหว 20% นะครับ โอกาส critical อีก 10% ขออภัย แล้วก็เอฟเฟกต์เฉพาะนะครับ พายุไต้ฝุ่นทุกๆ 5-3 วินาทีนะครับ การโจมตีปกติที่โดน การโจมตีปกติที่โดนศัตรูนะครับ3 unit หมายความอันนี้ก็คือเขาแปลมาค่อนข้างจะสับสน ก็คือว่าโจมตีปกติไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีคล้ายๆกับเป็น ใบพัดนะฮะ ไปโดนใส่เป้าหมาย 3 เป้าหมายประมาณนั้นนะฮะ สร้างความเสียหาย 150 ถึง 362 เป็นความเสียหายเวทนะครับ ก็คือความเสียหายสีม่วงนั่นแหละนะฮะ โดย cooldown ของเอฟเฟกต์เนี้ยจะลดต่ำลงต่ำสุดนะครับ เมื่อ critical พุ่งสูงถึง 50% นะครับ ขณะที่ ความเสียหายพุ่งถึงขีดสุดนะครับ เมื่อความไวโจมตี สูงสุดที่ 2.5 นะครับ การโจมตีนี้สามารถสร้างความเสียหาย critical ได้นะครับ แม้การกระทำ เมื่อกระทำต่อ minion นะครับ จะสร้างความเสียหาย 200% นะครับ ความเสียหายที่เพิ่มขึ้นนะฮะก็เรียกว่าโหดมาก แล้วก็ทุกครั้งที่ปล่อยพายุไต้ฝุ่นออกไปจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของตนเองอีก 5% อ่ะสรุปกันก่อนนะฮะไอเทมชิ้นนี้ก็คือสมมุติว่า เรายิงไปนะฮะ cooldown ของมันจะอยู่ที่5 วินาทีนะก็คือนานที่สุด ส่วน 3 วินาทีคือเร็วที่สุด ความแรงของมันก็คือ 150 คือเบาที่สุด และแรงที่สุดคือ 362 คือแรงที่สุดแต่สามารถติด critical ได้นะฮะย้ำโดยโจมตีเป้าหมายได้สูงสุดถึง 3 เป้าหมายนะครับ เงื่อนไขแรกนะฮะถ้าคุณมี critical เกิน 50% นะครับหมายความว่าคุณออกไอเทมชิ้นนี้แล้วคุณออกไอเทม critical เพิ่มด้วยให้มันเกิน 50% เนี่ย จะทำให้ cooldown ของ skill นี้จาก 5 วินาทีเหลือ 3 วินาทีนะครับ ก็คือทุกๆ 3 วินาทีเลยออกตลอด ส่วนปัจจัยที่ทำให้ damage แรงสุดนะครับ จะขึ้นอยู่กับความไวในการโจมตีนะฮะ ถ้าคุณโจมตีไวสูงสุด 2.5 สูงถึง 2.5 นะครับ โดยที่ปัจจุบันนี้เกมในปัจจุบันนี้ความเร็วสูงสุดเนี่ย มันสามารถเพิ่มได้มากกว่า 2.5 แล้วนะครับ มันปรับใหม่เป็น ถ้าพี่จำไม่ผิดเป็น 3 นะ 3.0 นี่คือแรงที่จะเร็วที่สุดนะครับ แต่อันเนี้ยพี่ไม่แน่ใจว่ามันแก้หรือยัง หรือว่ามันจะเป็น 2.5 อยู่ แต่ถ้าเป็นความเร็วที่ 2.5 เนี่ย ก็จะทำให้ damage มันแรงขึ้นถึง 362 และมีโอกาสติด cri ด้วย เพราะฉะนั้นเป็นไอเทมชิ้นหนึ่งที่ เหมาะสำหรับ ฮีโร่นักยิงนะครับ ที่ไม่มี skill ในการ dash นะครับ ในการพุ่งหลบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอสคราฟคารีอะไรพวกนี้ไอเทมชิ้นนี้คือเหมาะสำหรับพวกอะไร เหมาะสำหรับพวกที่เดินช้า อย่างเช่นไลลาฮานาบินะครับ หรือหวานหวานเองก็เหมาะนะก็คือเป็นฮีโร่ที่แบบนักยิงที่ไม่ได้มี skill หลบหลีกอะไรกับเขาเท่าไหร่นะครับไอเทมชิ้นนี้ก็ช่วยให้โอกาสรอดของคุณมากขึ้นนะครับ แต่ว่าฮีโร่ประเภทอื่นก็สามารถใช้ได้นะโรเจอร์เองก็ใช้ได้นะครับ หรือ จะเป็นทางด้านของ ฮิลดาสาย damage ก็ออกได้นะครับ เพราะว่ามีทั้งตีเร็ววิ่งเร็วนะครับ แล้วก็มีโอกาส cri รวมไปถึงมี damage พิเศษด้วยนะครับไอเทมชิ้นต่อไปนะครับวิญญาณสีโลหิตนะครับ หรือว่าดาบม่วงนะฮะ ในความรู้สึกของพี่นะก็คือคริเล็กนะครับมันมีคริใหญ่คริเล็กใช่ไหมแต่นี่เป็นคริเล็กนะครับ ก็บวกโจมตีกายภาพที่ 30 นะ แต่จุดเด่นของมันก็คือบวก speed โจมตี 20%นะครับ แล้วก็บวก 25%โอกาส critical นะฮะ น้อยกว่า อ๋อเท่ากันนะครับ เท่ากันแต่ว่า ตัวของนักรบบิปาร่าจะมี passive ที่ทำให้ มันแรงขึ้นนะครับ แต่ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ให้โอกาส critical 25% นะครับ แล้วก็บ้าคลั่งครับ เอฟเฟกต์บ้าคลั่งและการโจมตีติด critical จะเพิ่ม speed โจมตีให้กับฮีโร่อีก 30% นะครับ แล้วก็โอกาสติด critical เพิ่มอีก 5% เป็นเวลา 2 วินาทีนะครับ ก็จะทำให้ตัวมันเองเนี่ย มีโอกาส critical เป็น 30% แล้วก็เพิ่ม speed ในการโจมตีเป็น 50% นะครับ ถ้าติด cri นะ ซึ่งไอเทมชิ้นนี้เนี่ยโอ้ถ้าออกมาซ้อนกับ ทางด้านของเคียวกัดกร่อนนะ แล้วก็ วิญญาณสีโลหิตนะ สายยิงบางตัวอย่างคาริอาอย่างฮานาบินะฮะ โอ้โห หรือว่าเป็นหวานหวานอะไรเงี้ย รับรองว่าแตกแน่นอนแต่หวานหวานณปัจจุบันนี้นะครับเกมยังไม่ปรับ ให้หวานหวานติด cri ได้นะ แต่ตอนนี้ในทดสอบมีแล้วนะฮะคือหวานหวานสามารถติด critical ได้นะครับไอเทมที่ต่อไปนะครับ ดาบเจ็ดสมุทรนะครับ ดาบเจ็ดมหาสมุทรนะครับ ก็ หลักใจความเลยก็คือ เพิ่มเลือด250 เพิ่มความถึกให้นิดนึงนะครับ ให้กับสายโจมตีกายภาพนะ แล้วก็เอฟเฟกก็คือบวก 15 หน่วยนะครับเจาะเกราะกายภาพ อันนี้ไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่เหมือนกับปืนปีศาจคำรามนะที่เป็นเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะเป็นค่าคงที่นะครับ ก็คือบวก 15 นะฮะ ตัวเอฟเฟกก็คือดักซุ่มครับผมหากไม่ได้รับความเสียหายหรือสร้างความเสียหายภายใน 5 วินาทีนะก็คือยืนนิ่งๆ หรือว่า วิ่งไปวิ่งมาแบบไม่ได้โดน damage ไม่ได้สร้างความเสียหายใดๆทั้งสิ้นรวมแม้กระทั่ง creep เองนะฮะการตีทั้งหมด 5 วินาทีนะครับ การโจมตีพื้นฐานครั้งต่อไปนะฮะจะสร้างความเสียหายกายภาพพิเศษ เท่ากับ 240 บวก 60%โจมตีกายภาพนะครับ ก็เป็นไอเทม ดักซุ่มตามชื่อเลยนะฮะ ก็คือ ถ้าเป็นจูล่งนะฮะหรือซีลองเนี่ย ที่แบบอยู่ในป่าศัตรูวิ่งผ่านมาเสียบจึ๊กหนึ่งทีแล้วก็ตีธรรมดาหนึ่งทีโอ้โหตอนจังหวะที่ซอยนั่นแหละ damage ขึ้นแบบโอ้โหไหลคือเป็นไอเทม burst damage สำหรับ ตัวที่จะเน้นแบบตีแรงๆได้ คือแบบขอจังหวะไม่มาก แต่ขอเน้นๆอะไรอย่างนี้นะฮะจากเจ็ดมหาสมุทรก็เป็นไอเทมชิ้นหนึ่งที่ดี แล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับ เหมาะสำหรับการออกช่วงต้นเกมนะฮะไอเทมต่อไปครับผมใบมีดแห่งความสิ้นหวังนะครับ เป็นไอเทมที่จุดเด่นเลยก็คือโจมตีกายภาพสูงที่สุดในเกมนี้นะครับ โดยจะเพิ่ม speed เคลื่อนไหวอีก 5%นะครับ การโจมแล้วก็เอฟเฟกนะครับเอฟเฟกเฉพาะเนี่ยสิ้นหวังนะครับ การโจมตีศัตรูที่มีพลังชีวิตต่ำกว่า 50%นะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพขึ้นอีก 25%เป็นเวลา 2 วินาทีนะครับนะแล้วก็ได้รับผลก่อนความเสียหายด้วย หมายความว่าถ้าเกิดศัตรูเลือดต่ำกว่า 50%ปุ๊บเนี่ย การโจมตีครั้งแรกของคุณ ที่เจอเลยเนี่ย ที่ชนกับเขาเลยเนี่ย ที่ปะทะเขาเลยเนี่ย ก็จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพขึ้นอีก 25%คือสมมติเราโจมตีกายภาพ 500 ใช่ไหม เราก็จะเพิ่มขึ้นอีก 125 อ่ะ ก็จะแรงขึ้นอีก 125 ก็เท่ากับว่าโจมตีกายภาพเราจาก 500 ก็จะเป็น 625 เลย 2 วินาที ที่ดูจาก 500 เป็น 625 แล้วถ้าเกิดการโจมตีของเราติด critical อีก โอ้โห เรียบร้อยบันเทิงแน่นอนนะ เป็นไอเทมชิ้นหนึ่งที่ทุกสายออกได้เลย แต่ต้องเป็นสายการโจมตีกายภาพนะครับ แรงมากๆนะฮะ แต่ว่าเป็นไอเทมชิ้นหนึ่งที่แพงนะครับ เซเบอร์อย่างเงี้ยตัวอย่างเซเบอร์ใช้ได้นะครับเป็นตัวที่จังหวะขอเข้าไม่มากแต่ช้อนทีมีตายอะไรเงี้ยนะฮะ ต่อไปครับผมนักล่าโจมตีครับเป็นหนึ่งในไอเทมที่เจาะเกราะกายภาพและลด cooldown ด้วยนะครับ สำหรับสายกายภาพนะ เพิ่มโจมตีกายภาพถึง80เลยนะครับนี่ขนาดลดจาก100แล้วนะแต่ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะฮะแล้วก็บวก 10% ลด cooldown ครับผมแล้วก็บวก15เจาะเกราะกายภาพนะครับ ก็เท่ากับทางด้านของดาบเจ็ดมหาสมุทรเลยนะฮะ เอฟเฟกต์เฉพาะครับตามล่าครับสร้างความเสียหายแก่ศัตรูฮีโร่ศัตรูนะฮะ5ครั้งหรือ creep จำนวน5ครั้งติดต่อกันนะครับจะเพิ่มความเร็วในการ เคลื่อนที่เป็นอีก 30% นะครับเป็นเวลา3วินาทีนะครับเอฟเฟกต์นี้มี cooldown 15วินาทีข้อเสียของเอฟเฟกต์นี้ก็คือมี cooldown ที่นานนะครับถึง15วินาที นะฮะแต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่มากเพราะว่าในเกมเกมนึง15วินาทีก็ผ่านไปเร็วเหมือนกันนะฮะ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เป็นเวลา3วินาทีเนี่ย 30% 3วินาทีเนี่ยมองว่า ฮีโร่อย่างตัวที่ตีไวๆนะครับ เหมาะกับการไล่ล่าอย่างโรเจอร์นะครับเอาโรเจอร์ออกไอเทมชิ้นนี้รับรองว่าเถื่อนแน่นอนเพราะว่า1ลด cooldown ครับ2เพิ่มโจมตีกายภาพนะ3เจาะเกราะ4ยิ่งตีเร็วนะครับคุณยิ่งวิ่งไล่เขาเร็วซึ่งมันตีเร็วอยู่แล้วนะฮะแล้ววิ่งไล่เร็วอีกคิดดูแล้วกัน จะหนีพ้นไหมนะฮะไอเทมที่ต่อไปครับผม ขวานแห่งความเกลียดชังครับผมเป็นไอเทมหนึ่งในไอเทมสารพัดประโยชน์ในเกือบทุกสายของการโจมตีกายภาพนะครับเพราะว่าเพิ่มโจมตีกายภาพ70นะครับลด cooldown 10% นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์เฉพาะคือใช้ skill ดูดเลือดนะครับ skill ดูดเลือดคืออะไร skill ดูดเลือดจะแตกต่างกับดูดเลือดกายภาพทั่วไปเนี่ยก็คือการโจมตีกายภาพนะครับที่ย้ำว่าเป็นการโจมตีกายภาพนะจะดูดเลือดเข้าตัวเลยนะครับรวมไปถึง skill บาง skill ที่ ดูดเลือดกายภาพนะครับเช่นการโจมตีทำ ulti ของหวานหวานเนี่ยที่บินบนฟ้าแล้วก็ยิงจิ้ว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 เนี่ยคือเกมอ่ะเขาระบุว่าการโจมตีนั้นเป็นการโจมตีกายภาพเพราะฉะนั้น ถ้าคุณออกขวานเกลียดชังมาเนี่ยก็ไม่ได้ดูดเลือดจาก skill นั้นนะครับแต่เป็นการ ดูดเลือดจากไอเทมที่ดูดเลือดธรรมดามากกว่าในขณะที่ skill ดูดเลือดเนี่ยถ้าคุณใช้ตัวละครอย่างเซเบอร์อย่างเงี้ยจังหวะที่เปิดใบมีดแล้วปั่นนะครับหรือว่าการที่คุณช้อนศัตรู นะครับก็จะดูดเลือดเข้ามาหรือฮายาบุสะเองที่ skill ulti อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรือปาดาวกระจายไปเงี้ยก็จะเป็นการดูดเลือดเข้าตัวได้นะครับหลายอย่างนะครับ แล้วก็ skill ดูดเลือดตรงนี้เนี่ยต้องบอกกันว่ามีผลกับ หมวกอันนี้เหมือนกันนะป้องกันเนี่ยหมวกคำสาปนะครับเพราะว่าพี่เคยออกแล้วนะฮะ ออกหมวกคำสาปปุ๊บแล้วไปยืนใกล้ๆ creep อย่างเงี้ย พอ creep มันโดน burn จากหมวกคำสาปใช่ไหมหรือคนก็แล้วแต่โดน burn เลือดเราก็เพิ่มขึ้นด้วยนะแต่อาจจะนิดนึงแต่ก็ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่อไปฮะสะเก็ดดาวมฤตยูครับ เป็นอีกหนึ่งไอเทมป้องกันสำหรับสายยิงนะครับหรือสายนักสู้ที่ต้องการแบบบู๊ประชิดนะฮะเพราะว่ามีป้องกันเวทถึง 30% เอ้ยขออภัยป้องกันเวทถึง30หน่วยและดูดเลือดกายภาพอีก 5% นะครับเอฟเฟกต์เฉพาะนะครับก็คือเส้นชีวิตครับเมื่อพลังชีวิตของฮีโร่ต่ำกว่า 30% นะครับจะสร้างโล่ดูดซับเป็นจำนวน510ถึง 1,350 หน่วยนะครับ เพิ่มขึ้นตามเลเวลนะ ก็คือหมายความว่าเลเวล1คุณก็กัน 510 เลเวล15 คุณก็กัน 1,350 นะครับ เป็นเวลา 3 วินาที เอฟเฟกต์นี้จะมี cooldown 40 วินาทีนะครับ ดาบเนี้ยก็คือ มันป้องกันยังไงนะฮะก็สมมุติว่าเราเล่นนักยิงนะครับ แล้วพลังชีวิตเราต่ำกว่า 30 ปั๊บ มันจะสร้างเกราะขึ้นมาเลย อย่างน้อยก็ดูดซับ damage ได้ 1,350 หมายความว่า เราก็เหมือนมีเลือดเพิ่มอีก 1,350 อ่ะ นะก็เป็นไอเทมชิ้นหนึ่งที่ดีนะแล้วแถมกันเวทด้วยนะ ต่อมาไอเทมชิ้นสุดท้ายนะฮะง้าวทะเลคลั่งนะครับ ไอเทมที่เรียกว่าไอเทม หากินนะครับ เอาไว้ ใช้เคาน์เตอร์หรือโต้ตอบกับฮีโร่พวกฟื้นฟูนะครับ มาดูเอฟเฟกต์กันนะฮะ ก็นอกจากบวกพลังโจมตีแล้วก็บวก speed โจมตีอีก 25%นะครับ เอฟเฟกต์เฉพาะครับสูบชีวิตครับ สูบชีวิตนี่ไม่ใช่การดูดเลือดนะฮะเพราะว่าการโจมตีปกตินะครับลดอัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตลง 50% เป็นเวลา 3 วินาทีนะครับ ก็คือที่บอกนะครับ สมมติว่าฝั่งตรงข้ามเล่นตัวที่ regen เลือดนะครับ ตัวที่ฮิวเลือด ตัวที่ ฟื้นฟูเลือดดีๆ อย่างพวก อาลูกาดนะครับรูบี้นะครับ หรือว่าจะเป็นพวกตัวที่ regen เลือดเลยอย่างทางด้านยูเรนัสนะครับ ทางด้านของฮิลดาอะไรเงี้ย จากที่เขาเอเตก็ได้นะฮะตัวฮิวทั้งหลายแหละสมมติเขาจะฮิวให้เพื่อนเขาหรือเขาจะฮิวให้ตัวเอง เขาจะฮิวให้200โดนตัด 50% เหลือฮิวให้100เดียวนะ ก็คือหายไปเยอะอยู่ หายไปเท่าตัวหนึ่งเลยนะ ก็ถือว่าเป็นไอเทมตัดเลือดที่ดีนะครับ เขาก็จะเรียกว่าไอเทมตัดเลือดออกตัดเลือดด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นไอเทมแนะนำสำหรับสายยิงนะครับ สายยิงหรือสายโจมตีกายภาพ บางสายที่ เน้น โจมตีกายภาพเป็นหลักและเน้น speed ในการโจมตีด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นฮีโร่ที่ไม่ได้เน้น speed ในการโจมตีเท่าไหร่ก็ไม่ต้องออกก็ได้ไปให้เพื่อนออกนะครับ เพื่อนออกก็คือให้นักเวทออกก็ได้ อันนี้คือออกไปถึงออกตัดเลือดสายเวทอะไรอย่างนี้นะฮะไม่ใช่ว่าออกชิ้นนี้นะโอเคครับ ก็หมดแล้วนะฮะคลิปล่วงเลยมาระยะเวลานานพอสมควรก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะฮะพูดติดพูดขัดก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายไปก่อนจ้ะ